ห้าสิ่งสำคัญที่ทำให้คุณรวย คนทุกคนน่ะมีสิทธิ์เท่ากันที่จะรวย ไม่ว่าคุณจะเกิดมาในชาติตระกูลไหน เกิดมาเป็นยังไง เกิดมาในสลัม เกิดมาบนกองเงินกองทอง เกิดมาในชนกลุ่มน้อย หรือคุณจะอยู่แห่งหนตำบลใดในประเทศไทย อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ครูยังยืนยันคำเดิมนะว่าคนทุกคนมีโอกาสที่จะรวยได้เท่ากัน ข้อแรกที่ครูจะให้คือ วันนี้ไม่ว่าคุณจะมีฐานะยังไง เงินในกระเป๋าของคุณจะเป็นยังไง สิ่งแรกที่คุณต้องรู้ แล้วคุณต้องคิดคือ คุณมีเงินมากพอที่จะลงทุนเพื่อพัฒนาตัวเอง คำว่าไม่มีเงินไม่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ เพราะทุกๆครั้งคุณสังเกตไหมว่า เวลาที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ แล้วสิ่งนั้นน่ะเรามีความรู้สึกว่ามันสำคัญกับชีวิตเรา มันสำคัญมาก ไม่ทำไม่ได้ คุณจะหาเงินมาจนได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ วันหนึ่งนะ คุณบอกว่าเงินในบัญชีของคุณน่ะ มันเป็นศูนย์ แล้วอยู่ๆลูกคุณไม่สบายขึ้นมา คุณจะมานั่งอ้างไหมว่าคุณจะไม่พาลูกไปหาหมอ เพราะคุณไม่มีเงิน ไม่มี คุณจะไม่มีคำพูดคำว่าไม่มีเงินอยู่ในสมองคุณเลย แม้เลขในบัญชีของคุณจะเป็นศูนย์ก็แล้วแต่ เมื่อไหร่ที่ลูกป่วยขึ้นมา ต้องไปโรงพยาบาล คุณจะหาวิธีที่จะเอาเงินมาจนได้ คุณจะทำทุกวิถีทาง มีทรัพย์สินอยู่ในบ้าน เอาไปขายแลกมาเป็นเงินเพื่อเอาเงินไปรักษาลูก คุณจะไปยืมเงินคนข้างบ้านมา เพื่อจะเอาไปรักษาลูก แล้วค่อยมาจ่ายเขาทีหลัง ดังนั้นข้อนี้ข้อแรกนะ มันสำคัญมาก ถ้าคุณอยากจะรวยขึ้น คำว่าไม่มีเงิน อย่าเอามาเป็นข้ออ้างเด็ดขาด ถ้าคุณยังอ้างแบบนี้ ครูบอกเลยว่าคุณหมดสิทธิ์รวยตั้งแต่ประตูแรก คุณปิดประตูรวยได้เลย วันนี้อยากจะเปิดร้านขายข้าวแกง คุณทำข้าวแกงเก่ง คุณทำอาหารเก่ง คุณทำอาหารอร่อย ใครกินก็ชม ในวันนี้นะ ถ้าคุณคิดว่ามันสำคัญกับชีวิตคุณ แล้วการขายข้าวแกงจะทำให้ฐานะทางการเงินคุณดีขึ้น เลี้ยงครอบครัวได้ดีขึ้น คุณก็ควรจะไปหาวิธีหาเงินมาลงทุนกับมันให้ได้ ทำได้แบบนี้ไม่ว่าแค่เรื่องขายข้าวแกง หรือคุณอยากจะมีไอเดียบอกว่าวันนี้ฉันซ่อมรถเก่ง ฉันสามารถเปิดอู่ได้ ไม่ต้องคิดว่าไม่มีเงิน แหล่งกู้มีเยอะ แล้วค่อยผ่อนให้เขาทีหลัง คนจะมีหนทางเสมอ ถ้าเมื่อไหร่ที่คิดว่าสิ่งนั้นมันสำคัญ เขาจะมีหนทางเสมอ คนที่เขา จน แล้วเขารวยขึ้นมาได้ เขาจะไม่จนใจค่ะทุกคน ข้อที่สอง วันนี้ถ้าอยากรวย จำเอาไว้ คุณต้องบอกตัวเองว่า คุณมีเวลามากพอที่จะพัฒนาตัวเอง วันนี้ถ้าอยากรวยคุณต้องบอกว่า ฉันมีเวลาเสมอ ฉันมีเวลาเสมอที่จะทำสิ่งที่มันสำคัญกับชีวิตฉัน อยากรวยขึ้น อยากมีชีวิตดีขึ้น อยากพัฒนาตัวเองมากขึ้น อยากจะมีอิสรภาพในการใช้ชีวิตมากขึ้น คุณจะบอกว่าคุณไม่มีเวลาที่จะทำสิ่งที่สำคัญมันไม่ได้ คนรวยทุกคน เขามีเวลาเสมอสำหรับสิ่งที่จะทำให้ชีวิตเขาเดินไปข้างหน้า เขามีเวลาที่จะไปอบรม ไปเรียน ไป take action ให้ตัวเองดีขึ้น ไป up level ตัวเองให้มันดีขึ้น มีเวลาทุ่มเททำสิ่งที่มันสำคัญ คนรวยใช้เงินซื้อเวลา ข้อสามเนี่ยครูบอกเลยนะ ครูเจอคนแบบนี้เยอะมาก คือ เขาพยายามที่จะบอกตัวเองว่า เขาเก่งไม่ได้ เพราะเขาไม่มีคนช่วยสอน เขารวยไม่ได้ เพราะเขาไม่มี คนคอยสนับสนุน ไม่มีคนคอยเป็นแบบอย่าง เขาไม่มีความรู้เรื่องความรวยว่าจะทำยังไงให้ตัวเองรวย ครูบอกแบบนี้เลยนะคะว่า คนที่เขาเก่งแล้วทำให้เขารวยได้ มันไม่จำเป็นเลยว่าเขาจะต้องมีคนคอยสอน คอยบอกว่าต้องทำอะไร เขาไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนร่วมทางที่จะไปคอยช่วย คอยสนับสนุน ไม่จำเป็นค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จเร็วส่วนมาก แล้วก็ประสบความสำเร็จแบบเขาเรียกว่า มั่นคงยั่งยืนเป็นอมตะ คือ คนที่บอกตัวเองว่าฉันไม่จำเป็นต้องมีใครคอยบอก ไม่จำเป็นต้องมีใครคอยสอน ไม่มีใครจำเป็นต้องมีใครคอยเป็นพี่เลี้ยงอยู่กับฉัน แต่ฉันสามารถที่จะเก่งได้ เพราะ ในยุคนี้ ในโลกปัจจุบัน มัน worldwide มันคือโลกของออนไลน์ คุณจะไปหาความรู้ ไปหาพี่เลี้ยง ไปหาคนที่คอยช่วยสอนคุณได้ ทั่วโลก คุณนั่งอยู่ที่บ้าน คุณไม่ออกไปหาใครเลย คุณไม่สังคมกับใครเลย คุณไม่ take course อะไรเลย คุณไม่ยอมจ่ายเงินเลย ครูบอกได้เลยว่าการที่คุณจะพัฒนา แล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้เร็ว คุณจะมัวมานั่งลองผิดลองถูกอยู่คนเดียวนั่งงมเข็มอยู่คนเดียวมันเป็นโลกเขาเรียกว่าโลกโบราณไปแล้วอะ ยุคนี้มันคือยุคโซเชียลมันคือโลกของออนไลน์มัน worldwide คุณสามารถจะมีครูเก่งๆที่ประสบความสำเร็จได้ทั่วโลก โทนี่โรบินไบรอันเทรซี่ หรือใครก็แล้วแต่ที่คุณชอบคุณศรัทธาคุณนิยมชมชอบว่าเขาเก่ง คุณอยากจะเก่งแบบเขาคุณสามารถไปโรงเรียนได้กับเขาในวันนี้นะ ครูบอกเลยว่า ไอ้ที่คุณไม่ยอมจ่ายเงินเพื่อไปโรงเรียนคอร์สแพงๆคอร์สดีๆเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองแล้วคุณก็มานั่งลองผิดลองถูกอยู่คนเดียวทำอยู่คนเดียวงมเข็มอยู่คนเดียวเพราะคุณคิดว่ามันไม่ได้สำคัญมากพอกับชีวิตของคุณ ข้อที่สี่นะคะ วันนี้ การที่เรา จะทำอะไรก็แล้วแต่ เราจะเริ่มทำอะไรก็แล้วแต่ไม่มีใครมั่นใจหรอกว่าไอ้สิ่งที่เราจะเริ่มทำอ่ะ มันจะประสบความสำเร็จไหม แต่จำเอาไว้วันนี้ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จและอยากรวยจงคิดบอกตัวเองเสมอว่า สิ่งที่ฉันจะเริ่มทำ ฉันไม่รู้หรอกว่ามันจะประสบความสำเร็จไหมมันจะประสบความสำเร็จแค่ไหนหรือมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ ฉันจะลองทำดูและฉันก็จะทำมันให้ดีที่สุดฉันจะทำมันให้ถึงที่สุด สุดท้ายปลายทางมันจะเกิดอะไรขึ้น ก็ปล่อยให้มันเกิดขึ้นแต่ สิ่งที่ฉันจะทำคือ ฉันจะทำมัน แล้วจะทำมันให้ถึงที่สุด จะทำมันให้ดีที่สุดเท่าที่กำลังเท่าที่ปัญญาของฉันมี จำเอาไว้ หลายคนไม่ยอมเริ่มต้นไม่ยอมลงทุนทำอะไรไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ยอมเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเพราะกลัวว่าทำไปแล้วอ่ะไม่รู้มันจะประสบความสำเร็จไหม ไม่รู้มันจะได้ตามที่ฉันหวังไหมครูบอกเลยนะร้อยทั้งร้อยไม่มีใครรู้หรอกไม่มีใครรู้ ว่าลงมือทำไปแล้วอ่ะมันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่ามันจะดีหรือเปล่ามันจะเป็นตามที่เราหวังหรือเปล่ามันจะได้ดังใจหรือเปล่าแต่ถ้าคุณไม่เริ่มทำโอกาสที่มันจะประสบความสำเร็จมันเป็นศูนย์มันไม่มีอยู่แล้วมันไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียว ดังนั้น ทุกคนไม่มีใครรู้แต่จงทำให้มันดีที่สุด เท่าที่ปัญญาเราจะมี ครูเชื่อว่าถ้าคุณทำ ถึงที่สุด คุณทำดีที่สุดในทุกๆสิ่งทุกอย่างคุณให้ความสำคัญกับมันแล้วทำมันให้ดีที่สุด คุณประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน มันเป็นโลกของสัจธรรมไปด้วยซ้ำว่าอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณใช้ สติใช้ปัญญาใช้แรงกายใช้แรงใจทุ่มเทและพัฒนา พัฒนาด้วยนะคะทุกคน อย่าทำแบบ เขาเรียกว่า อย่าทำแบบ ช้างตาบอดอ่ะ อย่าทำแบบช้างตาบอดอ่ะ คือ งมทำงม ทำเดินไปข้างหน้าทำอย่างเดียวไม่ลืมตาไม่เรียนรู้ไม่ศึกษาไม่พัฒนา เริ่มต้นวันแรกเป็นยังไง ผ่านไปร้อยวันก็ยังเหมือนเดิมอะไรประเภทนี้ มันก็ ไม่น่าจะประสบความสำเร็จแหละถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะแต่ถ้าคุณทำแล้วคุณเรียนรู้แล้วคุณพัฒนาคุณทำแล้วคุณเรียนรู้แล้วคุณพัฒนา พัฒนาขึ้นทุกวันยังไงคุณก็ประสบความสำเร็จแล้วข้อสุดท้ายที่ครูจะฝากไว้คือ ลงมือทำเดี๋ยวนี้ อย่าผลัดวันประกันพรุ่งอย่าบอกว่า เดี๋ยวอันนั้นก่อนเราค่อยทำเดี๋ยวอันนี้ก่อนเราค่อยทำพรุ่งนี้ค่อยทำมะรืนค่อยทำให้คนอื่นสำเร็จก่อนเราค่อยทำให้มีเงินก่อนเราค่อยทำให้มีเวลาก่อนเราค่อยทำให้หมดฤดูฝนก่อนเราค่อยทำให้สงครามมันสงบก่อนเราค่อยทำให้เปลี่ยนรัฐบาลก่อนเราค่อยทำ ครูบอกเลย พอมันเสร็จพอมันหมดไอ้เรื่องที่คุณบอกว่าค่อยทำแล้วคุณก็จะมีข้ออ้างใหม่ได้เสมอสำหรับคนที่เป็นคนนิสัยแบบนี้นะคะดังนั้นอยากทำอะไร อยากเปลี่ยนชีวิตตัวเอง เริ่มลงมือทำเดี๋ยวนี้